สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อ ตัวคุณกำลังจะเนรมิตชีวิตที่คุณปรารถนา นะคะ มาดู Energy ปัจจุบันกันของทุกๆคนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้ขออนุญาตครูรู้ประจำตนครูบาอาจารย์ นะคะ ที่ คุ้มครองตัวคุณ คุ้มครองจิตวิญญาณ จิตเดิมแท้ของคุณ ผู้พิทักษ์ประจำตนของทุกๆท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาดู Energy ปัจจุบันกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วคุณกำลังจะเนรมิตสิ่งใด ใบแรก Page of Wands The Star ว้าว 9 เหรียญ Knight of Swords Page of Swords Eight of Wands Eight of Cups Queen of Swords The Emperor แล้วก็ Nine of Cups นะคะ มีชาวลัคนาราศี ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีครบทุกธาตุทุกธาตุทุกราศีเลย แล้วก็มีเมษเนาะ ชัดที่ชัดเจน มีราศีเมษด้วย เหมือน energy ในช่วงนี้ของคุณ เหมือนแบบ ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นงานใหม่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็เข้าใจอะไรมากขึ้น เหมือนพาตัวเองไปแบบหาความรู้เป็นช่วงที่แบบกระหายในความรู้ต่างๆ พาตัวเองไปรับองค์ความรู้อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็น energy ที่มีความหวัง แล้วก็เชื่อมต่อกับ พลังจักรวาลก็ได้นะ ใบนี้ The Star เป็น energy ที่มีความหวัง มีการรักตัวเอง เชื่อมต่อกับพลังจักรวาลนะคะ แล้วก็ มีเป้าหมายที่ชัดเจน มองเห็นเป้าหมายตัวเองแล้วว่าแบบ จะไปในทิศทางไหน มองเห็นภารกิจแหละว่าจะมาทำอะไร คุณจะทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ย พอแบบสมมติ ที่เขาเรียกอะไรอะ เฟิร์สจะบอกว่าอะไรดี เหมือนแบบการที่คุณได้มาเกิดบนโลกนี้เนาะ ก่อนหน้านี้ถ้าไม่รู้ว่าแบบคุณเข้าใจกันยังไงนะ ว่าชีวิตอะไรยังไง ต้องเจอกงเจอกรรมอะไรต่างๆนานา แต่แบบเหมือนตอนเนี้ยคุณเปลี่ยนละ mindset หรือความคิดต่างๆนานาคุณเปลี่ยนแล้ว แล้วก็มองเห็นเป้าหมายของตัวเองได้อย่างชัดเจน เหมือนเนี่ย เหมือนผู้ชายคนนี้ใช่ไหม เห็นละว่ามอไซค์จอดอยู่ พร้อมที่จะพุ่งทะยานไปสู่เป้าหมายของตัวเอง โดยที่แบบ ไม่มีการหันหลังกลับมานะคะ ไปอย่างรวดเร็วด้วย เหมือนแบบเฟิร์สมองว่าเหมือนจิตวิญญาณของคุณอะมันมีความที่ยกระดับแบบก้าวกระโดดด้วย ในตอนเนี้ย มันได้ปลดล็อกอะไรต่างๆ หลายๆอย่าง energy คือดีมากๆนะคะ แล้วก็มีความหวังมองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวกมากขึ้น มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น เป็นอิสระมากขึ้นนะคะ เลือกที่จะเดินออกจากอะไรที่มันไม่ดี อะไรที่ไม่โอเคแบบคุณได้แบบทิ้งมันไป ปล่อยมันไป เพราะว่าเห็นแสงสว่างข้างหน้าละ คุณมองเห็นแสงสว่างข้างหน้าในชีวิตว่าแบบเฮ้ย เหมือนแบบคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น คุณเชื่อมั่น ในคุรุในผู้พิทักษ์ของคุณมากขึ้น วางใจมากขึ้น แล้วพร้อมที่จะทิ้งอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์คุณ อะไรที่มันทำให้พลังงานคุณมันแบบมันรู้สึกหน่วง มันรู้สึกแบบ มันขัด มันติดขัดอ่ะ คุณพร้อมที่จะทิ้งแล้วก็มุ่งหน้าต่อนะคะ แล้วก็แบบ ไม่ไอการพัฒนาเนี้ย การเหมือนยกระดับจิตของคุณเนี้ย มันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วด้วย คุณชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น หลายๆคนมีความเป็นผู้นำเนี่ย มีไพ่ The Emperor ขึ้นมา เหมือนแบบคุณอาจจะเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าก็ได้ หรือแบบว่าถ้าใครไม่ได้ ถ้าพลังงานไม่ใช่แบบนี้เนาะ ก็อาจจะแบบ ในอนาคตอะ เหมือนคุณต้องเป็นผู้นำคนอะ มีความเป็นผู้นำ ต้องได้แบบ เป็นผู้นำคนหลายๆคนอะ อีกมากมายอะนะคะ หรือปัจจุบันคุณก็อาจจะเป็นแบบเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วก็ได้ เป็นหัวหน้า เป็น CEO หรือเป็นคนที่แบบมีตำแหน่ง สูงๆนะคะ เพราะว่าไพ่นี้ The Emperor ก็คือเป็นจักรพรรดิ แล้วก็เหมือนแบบมีการที่แบบเหมือนคุณกลับมารักตัวเอง หลงรักตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้น พาตัวเองไปเรียนรู้อะไรต่างๆนานามองเห็นเข้าใจ แล้วก็ไม่กดดันตัวเองแล้ว เป็นพลังงานที่แบบไปเรื่อยๆ เห็นเป้าหมายชัดเจน ไปเรื่อยๆ ไม่กดดัน ไปด้วยความสุข ไปด้วยรอยยิ้ม ไปด้วยความ enjoy กับชีวิตนะคะ ในแบบระหว่างทางเนาะ เหมือนที่เฟิร์สเคยพูดหลายๆคลิปว่าแบบว่าเหมือนแบบคุณตั้งเป้าหมายไว้เลย แต่ว่าในระหว่างทางอะคุณต้องมีความสุขไปด้วย ไม่กดดันตัวเองมากเกินไป ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ดิ้นรนจนเกินไปอ่ะ เหมือนแบบ ถ้าในสิ่งที่ตอนเนี้ยคุณทำในสิ่งที่รัก ได้ทำในสิ่งที่รักและ ได้งานในที่งานที่คุณรัก งานที่คุณหลงไหลในสิ่งนั้นน่ะ ไปให้สุดเลยค่ะ ไปให้สุด ทำให้แบบใส่ใจทุกรายละเอียดเนาะ แล้วก็ใส่ความรัก ใส่ passion ลงไป ดึง passion ดึงไฟตัวเองขึ้นมา แล้วก็ไปด้วยรอยยิ้ม เหมือน energy คุณมีความสุขมากขึ้นนะ แล้วก็นกพิราบตัวนี้ก็หมายถึงความอิสระด้วย ก็ ประมาณนี้นะคะ พลังงาน แล้วก็ใต้สำรับเป็น The Chariot The Chariot นี้หมายความว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว ในตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไร เลือกอะไรนะคะ คุณจะ เลือกถูกเสมอ ถึงแม้ว่ามันจะเจอเรื่องสมมตินะ ถ้าแบบว่าคุณได้แบบตัดสินใจคิดว่าตัวคุณคิดว่าตัวเองตัดสินใจผิด มันก็ไม่ผิด เฟิร์สจะบอกว่าอะไรดี ไม่รู้จะเข้าใจไหม คือถ้าสมมติแบบตัดสินใจไปแล้วมันเกิดแบบพลิกแพลงหรืออะไรต่างๆนานา ให้เชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะ เป็นบททดสอบ เป็นบทเรียนที่ทำให้คุณได้แบบเติบโตได้ยกระดับจิต เมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจมันไว เมื่อไหร่ที่คุณก้าวผ่านปัญหาอะไรต่างๆได้ไว รู้แล้วไม่ยึดติดปล่อยวางได้เร็วกว่า มันจะยิ่งยกระดับเร็ว ไม่รู้จะเข้าใจสิ่งที่เฟิร์สพูดไหมเนาะ ประมาณว่าแบบ เหมือนเวลาเราเจอเรื่องปัญหาอะไรอะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปอินกับปัญหาตรงนั้นน่ะ เราไปอินกันกับมันมากๆ เป็นทุกข์ เป็นร้อน เป็นเดือด เป็นร้อนกับมันอะ เท่ากับว่าเรายังแบบไม่ผ่านตรงจุดเนี้ย ต้องปรับ ต้องกลับเข้ามา เชื่อมต่อกับภายใน นั่งสมาธิหรืออะไรมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่แบบเหมือนคุณเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วใช่ไหม เวลาเจอปัญหาอะไรต่างๆ คุณจะไม่รู้สึกเลยว่ามันแบบ เป็นทุกข์อะ คุณจะไม่เครียดกับมันเลย ถึงเครียดคุณก็จะ ไปไวอะ จะบอกว่าอะไรดีอะ เหมือนแบบคุณปล่อยวางได้ไว นั่นแสดงว่าจิตวิญญาณคุณมีการยกระดับแล้ว แล้วก็เรื่องไหนที่คุณยังไม่ผ่าน คุณจะเจอเรื่องนั้นซ้ำๆ มาเทส มาเทสเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะผ่านนะคะ ไอ้พวก ที่คุณเรียกว่าอุปสรรค ปัญหาต่างๆ เอย อะไรเอย ปัญหาอุปสรรคต่างๆ หรือเรื่องอะไรกระจุกกระจิกที่มันเข้ามา ให้สังเกตดีๆว่าเรื่องเนี้ยกำลังจะสอนอะไรฉัน ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ฉันคิดยังไงกับเรื่องนี้ นะคะ ให้ดูดีๆ มองให้ออก นะคะ ถ้าเกิดมองไม่ออกจริงๆ รู้สึกสับสนเมื่อไหร่ นั่งสมาธิเชื่อมกับภายในเลย เข้าสมาธิเลย แล้วก็เข้าไปรู้ว่าเนี่ยถามตัวเองเลยทุกคน เดี๋ยวมันจะมีแบบ มันจะปิ๊ง มันจะมีไอเดีย มันจะปิ๊งแวบ มันจะนู่นนี่นั่นขึ้นมาเอง โดยการนั่งสมาธิ หรือใครที่นั่งไม่ได้จริงๆ อยู่กับความสงบ อยู่กับตัวเองเยอะๆ อาจจะต้องวางโทรศัพท์ ปิดโซเชียลก่อน อย่าเพิ่งเล่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบอยู่กับตัวเอง ทบทวนต่างๆนานา เวลาสับสนหรืออะไรเงี้ย นะคะ อาจแบบว่าไม่ต้องใช้โทรศัพท์ ไม่ต้องเปิดทีวี ไม่ต้องอะไรเลย อยู่กับตัวเอง ทบทวน อาจจะแบบเดินพาตัวเองไปเดินเล่นเนาะ ไปอยู่ใกล้ธรรมชาติ ฟังเสียงนก ดูต้นไม้ อยู่ใกล้ๆต้นไม้ แล้วเดี๋ยวคำตอบมันจะมาเอง คุณจะหายสับสน แต่ถ้าให้ดีเลย ก็คือถ้านั่งสมาธิได้แบบหลับตานั่งพิงเก้าอี้เนาะ ไปเรื่อยๆ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด คำตอบปัญหาต่างๆ คุณจะผ่านไปได้ คุณจะแก้ไขได้นะคะ เมื่อไหร่ที่สับสนใช้วิธีนี้เลยนะคะ อ่ะ มาถึง topic ของเรานะคะ เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่สำรับนี้ ไพ่จักระ มาดูกันว่า คุณกำลังจะเนรมิตสิ่งใด จริงๆ คุณเนรมิตได้เลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาเนาะ แต่ว่ามันต้องปลดเรื่องความโลภก่อน ความโลภ ความอยาก ที่เป็นกิเลสอะ ที่แบบมันไอ้นี่เกินไปอะ อุ๊ย ดูซิว่าคุณกำลังจะเนรมิตสิ่งใด Prince of Swords King of Wands The Hierophant The Wheel of Fortune ว้าว สวยงามนะ ว่าไป Two of Cups The Hanged Woman Eight of Wands อุ๊ย ออกมา2ใบอะ คืออะไร เอาใหม่ เอาใหม่ Knight of Wands Three of Coins Judgment นะคะ เอาจริงๆอะในตัวคุณอะมีครูรู้มีผู้พิทักษ์เนาะในทุกๆคนไม่รู้ว่าถ้าเกิดใครฟังคลิปเฟิร์สแบบเยอะๆหลายๆคลิปอะจะรู้เฟิร์สอาจจะพูดอธิบายไปแล้วว่าเรามีครูรู้เรามีผู้พิทักษ์ประจำตนจะไม่เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือดูแลคุณอยู่แล้วเหมือนแบบคอยดูแลคุณคอยช่วยเท่าที่ช่วยได้ แล้วแต่บุญเขาเรียกแล้วแต่บารมีที่คุณมีเนาะเหมือนแบบ คอยช่วยคุณเท่าที่ช่วยได้แล้วก็เนี่ย สีอุ๊ยรถเสียงดังมาก สีเอ้ยตาสีน้ำเงินเนาะอันนี้ใบสีน้ำเงินคือจักระที่6คือ ตาที่3หลายๆคนมีเซนส์ ด้วยนะคะ เซนส์แรง เหมือนแบบความรู้สึกของคุณชัดเจนขึ้นน่ะจากหลังจากที่แบบฝึกจิตอะ ยิ่งได้นั่งสมาธิไปเรื่อยๆนะคุณจะรู้สึกว่าเหมือนแบบสัญชาตญาณมันแม่นยำขึ้นอะเวลาคุณจะทำอะไรอะไรเงี้ยคุณฟังตัวเองมากขึ้นบางทีแบบอยู่ดีๆแบบตัวคุณเองอะบอกให้คุณทำสิ่งนี้สิทำสิ่งนี้สิถ้าเมื่อไหร่ที่มันในใจมันมีแบบเนี้ยขึ้นมาให้คุณทำเลยอะไรที่เป็นสิ่งดีๆนะที่ไม่ใช่ตัวอัตตาเรานะเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าอันไหนอัตตา อัตตาอาจจะพาเราไปในทางที่แบบ ความแบบกิเลสต่างๆอะไรทุกคนน่าจะแบบแยกได้เนาะ แล้วก็ส่วนตัวเราจริงๆอะสัญชาตญาณหรือจิตข้างในหรือคุรุของคุณอะ จะพาคุณแบบให้แก้ไขสถานการณ์ได้ถูกต้องอะลองฟังเสียง เสียงหัวใจเสียงภายในตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็เฟิร์สมองว่าสิ่งที่คุณจะเนรมิตอะ คุณเนรมิตได้ทุกอย่างเลยต่อจากเนี้ย แต่มันต้องแบบ มันต้องไม่เป็นกิเลสเนาะเฟิร์สบอกไม่ถูกอะเหมือนแบบมันต้องเอื้อไปกับการที่ช่วยเหลือผู้คนเอื้อไปกับการที่แบบเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นไม่เดือดร้อนตนเองและผู้อื่นด้วยนะคะ เนี่ย The Wheel of Fortune อันเนี้ย มันเป็นโชคชะตาแล้วคุณไม่ธรรมดาด้วยอะ การเปลี่ยนแปลงเกิดแล้วก็เกี่ยวกับ สีเขียวเนาะ Wheel of Fortune เป็นจักระไอ้ใบเนี้ยเป็นสีเขียวก็คือจักระหัวใจ เหมือนแบบจิตใจคุณแกร่งขึ้น อาจจะต้องมีการฝึกจิตเนาะถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าช่วงนี้จิตอ่อนแบบรู้สึกว่าจิตเราแบบมันยังอ่อนแออยู่อะไรเงี้ยฝึกจิต เพียรต้องมีความเพียรพยายามทำไปเรื่อยๆไม่กดดันตัวเอง ไปรู้แบบว่าเหมือนแบบเป็นการขัดเกลา จิตใจจิตใต้สำนึกจิตสำนึกเราไปเรื่อยๆด้วยนะคะแล้วก็ เรื่องของการเงินก็มา เป็นลำดับนะ เฟิร์สมองว่าเป็นลำดับ ความรักก็เห็นเหมือนจะอาจจะบางคนที่แบบเหมือนต้องการหุ้นส่วน ก็อาจจะเจอหุ้นส่วนก็ได้ในการทำธุรกิจ หรืออาจจะเป็นทางไปเวแบบความรักเลยก็ได้นะ อาจจะเจอคนที่มาเป็นบุพนิมิตแบบมา support เรื่องความรักก็ได้ แต่อันเนี้ย เฟิร์สจะบอกว่าในเรื่องเนี้ยเหมือนเราต้องเข้าใจความรักให้อย่างถ่องแท้ก่อน เราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน ใครที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรายังมีความโหยหาความรัก รอคอยคนรักอยู่ก็แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจความรักอย่างแท้จริง เรายังมีการโหยหาอยู่ นะคะ เหมือนเราต้องฟูอ่ะ เราต้องเต็มให้ตัวเองก่อนอะโดยการที่แบบไม่โหยหาความรัก คือ self love ให้เป็นจริงๆ รักตัวเอง ดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเอง transform ตัวเอง ตอนเนี้ยเรายังติดเรื่องอะไร เรายังไม่ผ่านเรื่องอะไรบ้าง เกี่ยวกับการรักตัวเองนะคะ ลองเข้าไปเชื่อมต่อภายใน แล้วก็ดูซิว่าเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมีอะไรต้องพัฒนาบ้าง หรือเราต้องออกกำลังกายไหม ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นไหม หรืออะไรเงี้ย เหมือนต้องดูแลใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น นั่นคือ self love ของจริงนะคะ เมื่อไหร่ที่เริ่มเข้าใจความรักแล้ว เชื่อมสมาธิ เข้าไป อะไรนะ เชื่อมสมาธิแบบ เชื่อมต่อความรักบริสุทธิ์อะเนาะ เฟิร์สจะบอกว่าอะไรดีอะ จิตเดิมแท้เรามีทุกอย่างแล้ว จิตถ้าเกิดเราเชื่อมเข้าไปถึงคุรุใช่ไหม มันจะผ่านก่อน มันจะผ่านคุรุก่อน แล้วก็จิตเดิมแท้เราอยู่ข้างในสุดเลย ซึ่งมันต้องใช้เวลาใช้การฝึก แต่คนที่แบบมีการฝึกมาอยู่แล้วอะ ถ้าเกิดฝึกถูกทางใช่ไหม อาจจะไปเจอจิตประภัสสรจิตเดิมแท้ได้ไว แล้วเนี่ยในจิตเดิมแท้ของเรามีทุกอย่าง ทั้งความรัก ที่บริสุทธิ์ ปัญญา องค์ความรู้ต่างๆ การใช้ชีวิตไม่ว่าคุณจะไปทางไหน เมื่อคุณเชื่อมต่อกับภายในคุณได้แล้วอะ มันจะแบบราบรื่น มันจะแบบ คุณจะ มั่นใจไปเลยอะ โดยที่แบบไม่มีข้อกังขา เฟิร์นไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเฟิร์นมองว่าไอเดียต่างๆ เหมือนแบบคุณจะเนรมิตเรื่องของงานด้วย หลักๆเลยที่เห็นงาน เรื่องงานการเนรมิตพวกไอเดียต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์ในผลงานของคุณ ความเข้าใจเหมือนคุณเอาเรื่องของแบบการที่คุณเกี่ยวกับจิตวิญญาณ เกี่ยวกับแบบการตื่นรู้เนาะ มาปรับประยุกต์ใช้ กับอาชีพกับไอ้นี่ของคุณอะ บางคนอาจจะต้องแบบ ถ้าเกิดยังงงตรงเนี้ยเนาะ อาจจะต้องศึกษา ถ้ามีความที่แบบเฮ้ยอยู่ดีๆ แบบฉันสนใจเรื่องนี้จัง ฉันอยากที่จะตื่นรู้ อยากที่จะพ้นทุกข์ คุณต้องหาไอ้ที่มันไม่ใช่อวิชชาความเชื่อเก่าๆ ปลดล็อกตรงนี้ออก เปิดใจให้กว้าง ลองดูแล้วก็ปฏิบัติไปด้วย ฟังแล้วก็ปฏิบัติไปด้วย เพราะในเดี๋ยวนี้ใน YouTube อะ เรื่องของสายจิตวิญญาณเยอะ การตื่นรู้ สายจักรวาล อะไรบ้าง ความรู้ต่างๆ การปลดล็อก การพ้นทุกข์ การที่แบบเราจะ ทำยังไงเนาะ ให้แบบ เรา ไม่ทุกข์กับปัญหาที่เข้ามา เราจะปล่อยวางได้ง่ายยังไงอะไรยังไงนะคะ แล้วเนี่ยในการนั่งสมาธินะโคตรมีประโยชน์ มีประโยชน์มากๆทุกคน ใครที่แบบไม่เคยนะต้องลองฝึกเรื่อยๆ นั่งท่าไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบขัดสมาธิอะไรต่างๆที่มันแบบต้องไปยึดติดเนาะ ก็คือ ถ้านั่งได้แบบนั้นก็ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านั่งไม่ได้จริงๆ เราก็แบบเริ่มที่แบบ นั่งชิลๆพิงแบบเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยโซฟานะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้สบาย มันไม่ได้อยู่ที่ท่านั่ง มันไม่ได้อยู่ที่อะไรเลย มันอยู่ที่ในจิตใจเราว่าแบบ เราจะสงบไหม เราจะเบิกบานไหม หรือแบบ เรายังฟุ้งซ่านอยู่ ก็ต้องใช้เวลาพวกนี้นะคะ เริ่มแรกไม่มีใครที่แบบเฮ้ยนั่งปุ๊บแล้วแบบเชื่อมได้เลยนะคะ มันต้องใช้เวลาจริงๆ แล้วเนี่ยเหมือนแบบคุณจะได้เหมือนตระหนักรู้อะไรมากขึ้น คุณมีดาบในมือ คุณเป็นทั้งนักรบ คุณเป็นทั้งนักรัก เฟิร์สพูดเลยคุณมีสายเลือด คุณมีพลังแห่งการรบอะการรบและความรักอะ ไม่รู้ว่าอธิบายถูกไหมเนาะ เหมือนแบบ คุณไม่กลัวนะ ปัญหาต่างๆที่มันเข้ามา เหมือนตั้งพอคุณได้เข้าใจ คุณได้ตระหนักรู้ในชีวิต เข้าใจอะไรมากขึ้นอะ ต่อไปเนี้ยคุณจะไม่มีแล้วความกลัวที่จะทำอะไรก็ตาม ในงานของคุณ ในสิ่งที่คุณทำ ในธุรกิจ ไม่ว่าจะขายออนไลน์หรืออาชีพไหนๆ แม่บ้านหรืออะไรต่างๆ มีคุณค่าทั้งหมด นะคะ แล้วก็ให้ดูที่สมมติว่าอาชีพที่ทำเนาะ ได้เบียดเบียนใครหรือเปล่า อาชีพที่คุณทำ เบียดเบียนผู้อื่นไหม เบียดเบียนสัตว์ไหม เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ย คุณยังทำอาชีพที่แบบเบียดเบียนสัตว์ หรือเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ หรืออะไรต่างๆ หรือเบียดเบียนตนเองอยู่ ทำแล้วเป็นทุกข์ ทำแล้วมันอึดอัด แสดงว่าอาชีพนั้น สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณ ไม่ใช่ตัวคุณ มันไม่ใช่ตัวตนคุณ มันไม่ใช่ภารกิจของคุณ ในสิ่งที่คุณได้ทำ ในสิ่งที่ตัวตนหรือจิตภายในหรือแบบภารกิจของคุณที่จะทำจริงคือ คุณทำแล้วมีความสุข ทำแล้วมีความรักในสิ่งนั้น แล้วไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลย ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเข้ามา ในเมื่อคุณรักสิ่งนั้นอะนะคะ คุณจะแก้ไขมันได้ คุณผ่านมันได้อย่างแน่นอน แล้วแบบยิ่งใครที่นั่งสมาธิอะ แล้วทำงานไปด้วยเนาะ เหมือนแบบเชื่อมทางกายภาพทางโลกด้วย ทางธรรมด้วย มันจะยิ่งพัฒนาไปด้วย ไปพร้อมๆกันอะ ก้าวกระโดดไปพร้อมๆกัน ทั้งไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ มันจะผุดขึ้นมา มันจะมีไอเดียต่างๆที่แบบ เฮ้ย แบบ ลองเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตได้เลยว่าแบบ เฮ้ย ฉันโคตรเก่งแล้วอะ เดี๋ยวนี้แบบ เฮ้ย มีไอเดียมากมาย เดี๋ยวนี้มีไอเดียเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ คือแบบคุณจะว้าว คุณจะรู้สึกดีมากๆกับตัวเอง นะคะ แล้วก็ ลองดูด้วยว่าแบบ เฮ้ย สิ่งที่ทำอะ มันเป็นประโยชน์ กับตัวเรากับคนอื่นไหม มันได้เหมือนแบบเราได้ช่วยเหลือคนไหม อาชีพเราได้ช่วยเหลือคนไหมอะไรเงี้ย ไม่ต้องเป็นแบบช่วยทางตรงก็ได้นะ อาจจะเป็นทางอ้อม สินค้าของคุณ อะ สมมติเสื้อผ้าก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน อย่างเช่น ในการที่แบบคุณรักในสิ่งที่เป็นเสื้อผ้าใช่ไหม แต่มีความสงสัยว่าแบบเฮ้ยเสื้อผ้ามันจะช่วยเหลือคนได้ยังไง มันเป็นประโยชน์เหมือนกัน คุณได้ ปัจจัย4เนาะ คุณก็ได้เหมือนแบบช่วยแบบให้เขาได้มีเสื้อผ้าใส่ ให้เขาได้ซื้อโดยที่ไม่ต้องออกไปนู่นได้แบบอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆ คือแค่เปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิด โดยการที่เราไม่ไปโฟกัสที่จุดเม็ดเงินอะเราโฟกัสที่ความรัก โฟกัสที่แบบการที่แบบ เราใส่ความรัก เราใช้ความรักในสิ่งที่ทำธุรกิจการงานหรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าเราไปโฟกัสที่แบบเงินว่าแบบเฮ้ย ฉันจะทำเพื่อเงินเท่านั้น นั่นแหละ คุณจะเจอเรื่องราวที่มันจะเทสไม่จบไม่สิ้น แต่เมื่อไหร่ที่แบบความคิดคุณเปลี่ยน คุณเปลี่ยนมุมมอง นิดเดียวค่ะ แค่แบบพลิกแพลงมุมมองนิดเดียว นั่นแหละ มันจะไปได้แบบโฟลว์มากๆด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไป เราจะเปิดเป็นไพ่ อันนี้ละกัน เป็นไพ่ออราเคิลนะคะ ไพ่แนะนำเพิ่มเติมเนาะ ไพ่ออราเคิลนี้อยากจะแนะนำอะไรทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มั่งคะ มาละ1ใบ โอ๊ย ทำไมชอบหยิบออกมา2ใบ Take the opportunity เกี่ยวกับการใช้โอกาสเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ใช้โอกาส เหมือนแบบอาจจะแบบ หาช่องทางเพื่อสร้างโอกาส หรือไม่ก็แบบ ในโอกาสเนี้ย ในตอนเนี้ย ถ้าสมมติมันมีโอกาสอะไรเข้ามา ให้คุณใช้โอกาสเนี้ยให้มันคุ้มค่า สมมติตอนเนี้ยโสดแล้วอะ แบบเพิ่งโสด เพิ่งเลิกกับแฟนมา ใช้เวลาเนี้ยที่จะพัฒนาตัวเอง transformation ตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง รักตัวเอง กลับมา self love กลับมาดูซิว่าเรามีอะไรต้องขัดเกลามั่ง ร่างกาย อาหารต่างๆ กินอาหารมีประโยชน์บ้างไหม ออกกำลังกายบ้างไหม กลับมาดูแลเล็กๆน้อยๆในตัวเรานะคะ มันจะมีความสุขมากขึ้น เหมือนคุณได้แบบโฟกัสตัวเองมากขึ้น ให้จำไว้สิ่งหนึ่งว่าคุณโฟกัสสิ่งไหน แสดงว่าคุณกำลังให้พลังงานไปตรงสิ่งนั้น ถ้าคุณโฟกัสโดยการหาความรักคุณก็จะเนี่ย มันก็จะวนวนวนอยู่งั้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสที่เป้าหมาย โฟกัสที่การแบบที่ตัวเองอะ มันก็จะยิ่งดึงดูด มันก็จะแบบพลังงานคุณก็จะแบบอยู่กับตัวเองนั่นแหละ ไม่ไปเสียพลังงานกับคนอื่น แล้วเนี่ยมันจะยิ่งฟูเลย จะเหมือนยิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไร เติมเต็มให้ตัวเองอะ เราไม่ต้องไปหาจากที่ไหนอะ ในตัวคุณมีแล้ว มาหาที่ตัวเราเองเนี่ยแหละ แล้วก็ keep the faith ก็คือ ศรัทธา ความเชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาที่สำคัญที่สุด คือตัวคุณเองก่อนอันดับแรกเลย อันดับหนึ่ง ศรัทธาในจิตภายใน ถ้าสมมติว่า เหมือนวิญญาณเนาะ เฟิร์นเรียกวิญญาณละกัน มันมีจิตวิญญาณเนาะ วิญญาณก็คือตัวนอกเนี่ย ตัวกายเราก็ได้ ตัวจิตสำนึก ตัวจิตใต้สำนึกเราที่มันไปเจอเรื่องอะไรร้ายๆมา มันต้องมีการขัดเกลาเขา แบบตัวอัตตาก็ได้ เรียกว่าตัวอัตตาด้านมืดของเรา คอยขัดเกลาเขาไป บางทีแบบเราที่แบบเราไปไหลตามโลกง่าย แสดงว่าเรายังอ่อนแออยู่ จิตเรายังไม่แข็งแกร่ง เหมือนจิตใต้สำนึกเราไปเจอเรื่องนู่นเรื่องนี้มันนั่นมาเยอะ มันก็ต้องใช้เวลาในการฝึกจิต ขัดเกลาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องเชื่อ เอ้ย สิ่งที่ควรศรัทธาที่สุดก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ ศรัทธาในคุรุ องค์คุรุ ผู้พิทักษ์ประจำตนที่ ปกป้องจิตเดิมแท้ของคุณนะคะ ศรัทธาในตัวคุณเอง จิตเดิมแท้ของคุณภายใน ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังเชื่อมต่อไม่ได้นะคะ แต่ในอนาคตเชื่อมได้แน่นอน หรืออาจจะเชื่อมได้ ถ้าคุณแบบ เชื่อมกันบ่อยๆ เหมือนสมมตินั่งสมาธิบ่อยๆ มันจะได้เชื่อมบ่อยๆ ใช่ไหม แล้วก็ เฟิร์นจะพูดว่าอะไร ให้เชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณขาดความเชื่อมั่น มันจะไม่เดินหน้า ไม่ว่าจะงาน โปรเจกต์ต่างๆ ธุรกิจอะไรก็ตาม สมมุติว่ายังมีความลังเล ไม่กล้า หรือแบบยังไม่เชื่อมั่น ยังไม่มั่นใจในตัวเองอะ มันก็ไปต่อไม่ได้ ถูกไหม เพราะเรายังติดความกลัว แล้วยิ่งความกลัวเนี้ย มันเป็นคลื่นความถี่ มันเป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำ มันเป็นความถี่ที่ต่ำ ความกลัว ความแบบอะไรต่างๆ ที่เป็นพลังงานลบอะ ความถี่ต่ำ ซึ่งแบบมันจะไม่เจอเรื่องดีๆ มันจะไม่เจอโอกาสต่างๆ ข่าวดีๆ โอกาสดีๆ เรื่องดีๆ เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ จงเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร ตัดสินใจอะไร ถ้าคุณทำในความรัก มันไปได้ดีแน่นอน คุณจะแก้ไขได้ทุกอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ Love Unabashedly หรอ Unabashedly Love Unabashedly แป๊บนึงนะคะ ใบนี้หมายความว่า มันคล้ายๆกับ ความรักอะ เกี่ยวกับความรักเลยนะ เฟิร์สหาก่อน เฟิร์สจำไม่ได้ Unabashedly รักอย่างไม่มีเงื่อนไขก็ได้นะ มันแปลว่าไม่สะทกสะท้าน ไม่แบบไอเนี้ยเฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นตัวของคุณเอง เหมือนคุณต้อง จริงๆอะเรื่องของความรักไร้เงื่อนไขอะมันมีจริงในมิติที่5เนาะ หลายๆคนที่แบบมีการยกระดับจิตอะ ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณอะจะรู้เรื่องนี้แล้วเกี่ยวกับความรักไร้เงื่อนไขนะคะ เราต้องแบบเหมือนแบบพัฒนาจิตไปเรื่อยๆ ให้แบบเข้าใจความรักไร้เงื่อนไขอย่างถ่องแท้ แต่อันดับแรกที่เฟิร์สจะบอกก็คือ คุณต้องไร้เงื่อนไขกับตัวเองก่อน บางทีเราไปมีเงื่อนไขต่างๆนานาเนาะ ว่าต้องอย่างนั้นก่อน ต้อง perfect ก่อน ต้องอย่างนี้ ก็เท่ากับว่าเรามีเงื่อนไขกับตัวเองใช่ไหม เรายังไม่รักตัวเองอย่างแท้จริง อันนี้มันหมายถึงเฟิร์สจะบอกว่าอะไรเดียว มันทุกอย่างเลยเนาะ เกี่ยวกับไร้เงื่อนไขกับตัวเองอะ บางทีคุณไปจำกัดอะ จำกัดว่าแบบ ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่เก่งพอ มันรวมถึงแบบการด้อยค่าตัวเองด้วย การไม่รักตัวเองอย่างแท้จริง มันต้องไร้เงื่อนไขกับตัวเองทุก ไม่มีเลยอะ ก็คือไม่มีเงื่อนไขก็คือไร้เงื่อนไขแหละเนาะ กับตัวเองในทุกๆอย่าง นะคะ ประมาณนี้อะ เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิด มันจะครบ 30 นาทีแล้วอะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปคลิปหน้าต่อ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ